ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของใบมีดตัดหญ้าเข็นของ Husqvarna นะคะ ในส่วนของตัดหญ้าเข็น เดินตามของ Husqvarna ที่เป็นรุ่น LC นะคะ จะมีทั้งหมด 1 เครื่องเนี่ยจะต้องใช้ 4 ใบมีดนะคะ สังเกตว่าใบมีดของ Husqvarna เนี่ยเขาก็จะออกแบบ เห็นไหมคะ เป็นองศาที่ ไม่ปกติอะค่ะ แบบมีดีไซน์ มีการคำนวณหลักพลศาสตร์หลายๆอย่าง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ตัวใบมีด เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเขาจะมีเห็นไหมคะ ทรงเขาจะแบบ หมุนหมุน เห็นไหมคะ มันจะมีความบิดอยู่ แต่ว่า4ใบเนี่ยมันคือจะเหมือนกันนะคะ เนี่ยจะซ้อนกัน4ใบคือเหมือนกัน เนี่ย เวลาขายนะคะ จริงๆจะขายยกเซต ก็คือเซตหนึ่งเนี่ยมันก็คือส่วนใหญ่มันจะสึกไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ราคาบางที่อาจจะบอกเป็นต่อ1ชิ้น 1ชิ้นเนี่ยค่ะ จะมีตัวน็อตให้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นี่คือ1ชิ้น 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 เนี่ยค่ะ ก็ตัวหนึ่งมันก็ต้องใช้4ชิ้นนะคะ 1ชิ้น 1ชุดก็จะมีอะไรบ้าง นี่ มีน็อตนะคะ นี่ อย่างตัววัดขนาดของใบมีดคร่าวๆนะคะ คร่าวๆ ความยาวของตัวใบมีดทั้งหมดนะคะ ความยาวของตัวใบมีดทั้งหมดจาก ส่วนที่ ยาวที่สุดนะคะ คือของเขามันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ถ้านับเป็นเซนก็อยู่ประมาณ 13.5 เซนโดยประมาณนะคะ แต่ถ้าจากตรงกลางคร่าวๆนะคะ ประมาณ 10 เซนครึ่งนะคะ นี่คือตัวคร่าวๆของตัวใบมีดนะคะ แล้วก็ตัวน็อตนะคะ ความสูงของน็อต ความสูงของน็อตเนี่ย ความสูงของน็อตจะอยู่ที่ประมาณ 2 เซนนะคะ 2 เซน ถ้าวัดแบบนี้นะคะ 2 เซน นี่จะอยู่ที่ประมาณ2เซนนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว นี้ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ นี่ก็คือจากขอบในมาขอบนอกก็ประมาณ2เซนเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีนี่ นะคะ ตัว แหวนรองนะคะ สังเกตว่าแหวนรองก็ไม่ใช่เป็นแบบระนาบนะคะ มันก็จะมีความโค้งความ ทรงอะไรของเขาอยู่นะคะ